กลับสวัสดีพี่พี่น้องๆจ้างกันด้วยนะครับนี่อยู่กับผม วี พี จี เค ไปนะครับ ก็ในวันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเกม mugen อะไรสักอย่างนะครับ ชื่อข้างบนผมก็ไม่รู้ว่ามันอ่านอ่านว่าอะไรครับเนี่ย คอลเซอร์เวอร์นะครับเออ mugen นะ mugen ที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ mugen mugen นะครับ นี่ผมก็จะมาเล่นกัน ถ้าเสียงอาจดังขอไปด้วย เคแม่งดังกันแหละอืม ครับผมก็จะไปเล่นแบบว่าเล่นกับ วี เอส ซี พี ยู นะ ก็คือ บอทนั่นแหละนะ ตัวในนี้มันโคตรมีโคตรเยอะครับ ใครอยากโหลดก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ผมไม่มีกำลังใจแล้ว <laughs> คุณไม่ดูผมเลยอะ เออวันนี้ผมเอาเป็นลูฟี่เกียร์สี่ สู้กับใครดีวะ อาคาอิยุทธแล้วกันครับ อาคาอิยุทธ ด่านเอาด่านมารีนฟอร์แล้วกัน นี่ไป นะครับ ต่อสู้แล้วไอ้เหี้ยแบตจะหมด ช่างไหมครับ มีคำหยาบขอไปได้นะครับ ตัวนี้มันเดี๋ยวว่า เออ มันก็มันก็โหดอยู่นะ อุ้ยเชี่ยโดนบีบ อุ้ย อ่าทำอะไรไม่ได้เลย อี มาดิ อี อือ อืออือ โอ้ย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 เหี้ย อาคายุทธแม่งโหดจังวะ นี่ อีไปเลย อือโอ้ยเชี่ย อือตาย อ่าไอ้เหี้ยอาคายุทธ ในเรื่องนะครับก็เหี้ยในเรื่องไม่ไม่มีเกียร์สี่หรอก เฮ้ย skill ulti ทีเดียวตาย ไอ้สัตว์โคตรโหด โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เออเล่นเป็นตัว ตัวไหนดีวะ เอาเป็นโอเด้งกันนะ กูไม่รู้ combo นะ เอาเป็น วี เอส เชี่ยเอาสเมัแล้วกัน เดกุเดกุเอาไป ด่านก็เออด่านอะไรก็ได้เหี้ย เออด่านด่านด่านอะไรดีวะเออด่านนี้ก็ได้ ไม่รู้ด่านอะไรนะ ช่างแม่ง ดิใครจะชนะ มันบ่นอะไรวะ ไอ้เชี่ยตกใจหมด ไฟ ฟิวเอ้ยเชี่ยแม่งโหดจังวะ นี่ใส่ฮาคิ นี่อือพี่ของบูจะโอ้ยเชี่ยแหลก ชิงนี่ โอ้ย ใส่ skill เลยชิง นี่ ตายอาจจะมีเสียงไก่ขันนะครับ วันนี้ผมอยู่บ้านแม่นั่นเองนะครับบ้านแม่ อือ ชา ไปใส่ skill ชิว เอื้อโอ้โหโอเด้งโคตรโหด เฮ้ยโหดโหดอยู่นะ โอเคเรียบร้อยก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครอยากโหลดนะครับก็ต้องมีแบบสเปคต่ำอ่ะเล่นได้นะครับแต่ถ้าคุณมีพื้นที่ไม่พอนะครับก็โหลดไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะไม่ได้มันมันจะบอกว่าไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันถ้าใครอยากโหลดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ถ้าไม่อยากโหลดผมก็ไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็อย่าลืมเม้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ เออบ๊ายบายนะทุกคน